สถานีรถไฟของเขาเนี่ยเออดีมาก เดินทั้งไฟวันเลยวันเนี้ยสถานีรถไฟ อันนี้มันออกหรือเปล่าลูก ไหนอะขึ้นชั้นบน เมื่อกี้ขึ้นตรงนั้นก็ได้ป่ะ
Rotterdam Centraal en Gouda en rijden er minder intercities tussen Den Haag Centraal en Gouda. U kunt ook omreizen. Plan uw reis in de app.
ไปแล้วไปไป ไปหมู่บ้านกังหันลมกันค่ะเดี๋ยวเจอกันนะตรงแม่น้ำ เอ้ยเก่งจีนนะร้านอาหารแน่เลยโมใช่ไหม อื
อ้าว
มตรง
ตอนแรกมันใหญ่ๆลงน้ำแล้วนะ
อืม แล้วนู่นอาคารอะไรวะเหมือนเรือเลย
ภัตตาคารลอยน้ำ
เป็นอาหารมั้งคะเป็นร้านอาหารนะ เป็นโลก
ใหญ่เลย
เป็นรูปพระสังกระจาย
โอ้ มันคงลอยน้ำแล้วรอพวกทัวร์จีนมาหมดเลย
เอาเหมือนกันเหรอ เอาทั่วจีนเหมือนกัน
จีนเจ๊งนะตอนนี้ไม่ได้ดีกันไม่เยอะก็ของอยู่ในบ้านเราจบความดีกัน
เฮ้ย
เยอะ
เยอะนะ
เลยซะมั้งเนี่ย
อย่างแพทที่แพทริกยังแบบ
เมื่อกี้เมื่อกี้บ้านเมืองก็สวย
เรียน high school จบก็ทำงานไปปีสองปีก็เลิก
อะ อืมนี่ชานเมืองนะเนี่ยอืม
उसमें भी सेम के साथ होगा
นั่นนะคะฉลาดแล้ว
บ้านเราปอตีรวมเลย
พ่อแม่ไปไม่จบเหมือนกัน
ฮะเหรอ
พ่อแม่
हाँ बराबर बराबर ये बराबर
เหมือนมันเป็น
ड्रीम नहीं आएगा वो
เป็นคนแรก ในครอบครัวเลยมั้งที่
जो एनपीटी में माल लगाया उसमें direct
จบปริญญาตรีหรืออะไรเนี่ยแหละ
อ๋อเลยเลย
พี่ทรงพี่สาวก็ไม่จบ
เลยรักกันใหญ่
हाँ
รักนานแล้ว
เหรอ
हाँ मतलब बिल्डिंग है वो सेम मॉडल है, सब सेम
เป็น ลูกคนเล็กสุดแล้วเป็นลูกชายคนแรกด้วย
सेम
อ้าวเฮ้ย
ไงอ้าวโอ้ย
हाँ
ไม่มันไม่ค่อยเบรกกันเลยนะ
อืมเหมือนจะหล่นไปทางโน้นด้วยเมื่อกี้
एनपीटी वाला वो
ไม่หล่นเลย
लेके फुटेज ले लो, मतलब सेम उसको
สวยนะ
อืมสวย
direct mounting लगाया, डायरेक्ट प्लान में दिखाया और कुछ नहीं।
บ้านก็ เริ่ม
वो तो मेल कनेक्टर लगाने को उसको जो लगाना वो ट्यूब में, वो तो ट्यूब में आएगा ना, वो ऐसे ही आता है ना, सब मैनिफोल्ड वैसे ही दिया जाता है, मेल कनेक्टर लगा के ट्यूब लगाया
ตอนแรกคุณนึกว่าจะเลี้ยว ขวาเปล่า
मेल कनेक्टर। हाँ
เบี่ยงซ้าย
จอดได้เลย
ถึงแล้วเหรอ
กังหันลม
ฮะ
ออกไฟแดง
ठीक है,
อยู่บนรถบัสนะคะ
देखते हैं कंफर्मेशन देगा।
มาเมือง นอกนั่งทั้งรถเมล์รถบัสรถราง
हाँ,
ขอโทษ <laughs> อยากจะไปหาเห็ด คายุคานคายุคานเห็ด ผึ้งหวานก็หน่อย
टाइम नहीं रहता, तो जल्दी रहता नहीं ना।
นี่คือก็ป่าเยอะนะที่นี่ มีน้ำท่วมด้วยโม
हाँ, बीच उसको
ดูหมู่บ้านสวยนะอืมสวยเลย
में भी आ गया।
อ๋อ
हम लोग तो बनाया भी नहीं है, बनाया भी नहीं पड़ता है।
โอ้
नॉर्मल
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ไม่ซ้ายเหรอ ขวาเหรอ
สายแล้วออกไม่ได้นะติดน้ำ
กลางหัน พ่อเขาอยากไปดูกลางหัน
อุ้ยหนาว นี่ต้องอ้อมไปทางโน้นอีกนะเธอนะนะ เนอะใหญ่นะ
นี่เป็นหมู่บ้านจัดสรร
ไม่ใช่อ้อมไปนี่แต่เราต้องอ้อมไปนี่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เนี่ย อุ้ยเย็นนะมันเป็นน้ำ เหมือนลบสิบเมื่อวานเลยอ่ะ หนึ่งบ้านกันค่ะ
ยืนดิ
มาถามสามคนดิ
อ่ะเร็ว แต่ไม่รู้เรียกยังไง
หมู่บ้านกังหันลมนะ ไปเที่ยวกันนะหมู่บ้าน กังหันลมกัน
ที่เสียตังค์
จะไลฟ์สดก็ไม่ได้ไม่มีเน็ต No
แล้วมาแล้ว
No
โอเคก็ถ่ายไปดิพ่อจะไปไหน
พ่อ
มาถ่ายดิ
ทำไมเขาเสียตังค์
เอาเอานี่ลง เหมือนสวนสยามอะถ้าชอบก็ซื้อ
อ่าอ่า
อ๋อ
If look good อ่ะ
Where you from, Papa?
ไทยแลนด์
ใช่แล้ว
โอ้
อ๋อ อยู่เนอะ
ไม่ก็เหมือนอันนี้คือเหมือนสวนสยามอะ
เหมือนเขาบังคับซื้อกลัว
ไม่บังคับ
แต่ว่า เข้าใจแต่พอเราถ่ายแล้วก็อยากจะซื้อ
เหรอ
ซื้อได้ถ้ามันสวย
เราจะไปเสียฟิล์มอ๋อนี่ไม่ได้ใช้ฟิล์มถ้าใช้ฟิล์มเราแย่เลยนะ เจ๊งเลย ว้าว
หมู่บ้านสมัยโบราณเหรอลูก เป็นหมู่บ้านสมัยโบราณอันนู้นเป็นห้องจัดเลี้ยงว่ะอุ้ยเอาแล้วมันมาอีกแล้ว ลม
นี่ซื้อรองเท้าไม้ไปขาย
พี่โน ฝากฝากกระเทิดไป
เหมือนไอ้นี่เลยนะของจีนอ่ะที่ขายที่ไทย
เป็นไม้เหมือนกัน อยู่ในร้านตรงนั้นนะ
ต้องเข้าไปข้างในไหมพ่อไม่ต้องนะ
ที่ที่โห นะ
ไม่ต้องเข้านะ
ที่ต้องไปดูหมุนหมุนนะดูหมุนหมุน
เออ เดินไป
ดูที่มันตอบหมุนหมุนไปทำอะไรวะ ไม่ใช่หลอกมันหมุนไปอย่างนั้นละ
หมุนไปอย่างนั้นแหละหลอกให้คนมาดู
เฮ้ยอันนั้นหมุนเร็วเลยเห็นไหมน่ะ
อืม นี่เป็ด เป็ดเป็ดเขาว่าเป็ดเชื่องนะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กกับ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 กุ๊ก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  ตัวเองเป็นแฟนกันใช่ไหม ตัวเองเป็นแฟนกันใช่ป่ะ ไม่เดินหนีว่ะ ไอ้ไอ้ขุยขุยดำดำนี่อะไรมึงว่า
ปุ๋ยอ่ะ
เห็ดนะ หรือขี้แพะวะ ไอติมไหมมึง ตัวเอง <laughs> หนาวไหมอะ
เดินเหมือนหนาว
ไม่ใส่รองเท้าให้มันนะมันหนาวนะน่ะโมย
ดูอย่างนี้เว้ย ไม่ใช่เคาน์เตอร์นะไม่ใช่
แต่ไอตอนที่เรานั่งรถไฟผ่านมานะพ่ออันนั้นตอนนั้นปะที่นั่งรถไฟผ่านมาเนี่ย ขาวๆอ่ะ
เฮ้ยเราจะถ่ายตรงไหนสามคนละโม สามคนให้เห็นกลางเห็นให้เห็นกลางหันอ่ะ อย่าตกตอนนี้ล่ะกูตายเลยนะ
แต่ไททานิกมันทรมานจริงๆนะ
อืม
นะพ่อ ไททานิกอะ แขนคายอ่ะทรมาน ตอนที่เราคุณที่พ่อลงล่องลงไปอ่ะ
มันหนาวอ่ะ
ก็ไม่ ชั่วโมงหนึ่งหนึ่ง รอมา
หนาวจัง
Oh ja, dat kan. Ja, van de andere kant.
เฮ้ยนกบินผ่านหัว คนหัวรุกเลย ดูท้องฟ้า น้ำมันผ่านมาเย็นมากเลยค่ะ ยอมหนาวขาก้าวไม่ออก กี่องศาลูก
ยิ่งทำตัวอ่อนแอมันจะยิ่งหนาวต้องแบบเอ้ยไม่หนาว จริง
ก็ไม่หนาวเลย ไม่หนาว
ยิ่งทำจริงๆนะยิ่งทำหนาวมันจะยิ่งหนาว
เออ เท่าไหร่ละองศากี่องศา ทำไมเป็นธงฝรั่งเศสวะเฮ้ย เนเธอร์แลนด์ธงแบบนี้ค่ะ
อืม
เหมือนฝรั่งเศสเหมือนไทยเลยนะสีเดียวกัน ใช้ นี่ไงเอากังหันลมมาหมุนนี่นี่เอง บดถั่วบดถั่วเหรอพ่อ โดนทัดนะนี่ ถั่วอะไร ถั่วอะไร
ถั่วลิสงเลยอันนี้
ไม่พีนัท
กระถั่วลิสงแล้วเปล่า
อ๋อเหรอ น้ำมันถั่วลิสงเหรอลูก
พี่นักอะก็น้ำมันถั่วเขาบอกก็ใช่ เอามันบดเงี้ยเนี่ยนะ
อืมแค่นั้นแหละ
แล้วเขาบอกว่าในนี้ก็มีอยู่ข้างในเนี่ย
โม่ โม่นี่แหละ
อืม นี่น้ำมัน
แล้วเขาให้พ่อโยนเหรอ
อืม
ก็เขาบดอยู่นี่ไง
พ่อก็ไปโยน
แต่เขาบอกว่าดอนทัช
โดนทัดนะ
ส่วนถ้าโน่นก็ควรเหยียบมึง
นี่ด้วยแหละ
เหรอ แต่เขากันไว้นะ
อืม กูไม่สนใจกูจะโยนมันหยุดเลย ไหนอะ ทำแล้วน้ำมันมันจะไหลมาไหน เสียวมันพังนะ อ๋อนี่นี่ เออได้กินถั่วเลยนะ โอ้ เป็นอะไร เฮ้ยคุ้มค่าเหรียญไหม เนี่ยถั่วน้ำมันถั่ว
อืม
ตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้อะ ของโบราณเนาะ สมัยนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้ว
อ๋อเนี่ยเราวิธีท
อืมดูวิธีทำเขาสิ นั่นคือถั่วเหรอลูก
ใช่
ถั่วอะไรอ่ะถั่วลิสงหรือถั่วอะไรพ่อ
ถั่วลิสง
อ๋อเขาบีบผ่านถุงเขาไม่ได้เอาเอาออกเป็นเม็ดอย่างนั้น
เอาออก
นี่ไงเขาบีบ มันก็แห้งติดเมื่อกี้อันนั้นที่เป็นแห้งๆอ่ะ แล้วน้ำมันมันออกตรงไหนวะน้ำมันถั่วมีเหรอวะ นั่นเอาไปบีบเอาน้ำมัน โอ้ เขาก็คิดได้ไงนะเอาน้ำมันถั่ว
ทำแบบโบราณนะเนี่ย
แล้วก็บีบไง พอทุบเอา อ๋อกังหันลมมันทุบให้อ่ะพ่อ
ตอกลิ่ม
ไหนน้ำมันอ๋อไหลโอ้กว่าจะได้นะเธอน้อยนะ น้อยนะ อ๋อบีบ บีบแบบนี้ สมัยโบราณ เวลาไปกังหันมันหมุนก็ตอกใช่ไหมโอ้กว่าจะได้ อ๋อมันถั่วไปทำอะไรวะพ่อ นี่แห้งแล้วเหลือแต่ถั่วเหลือแต่กากถั่ว
โอเค
อืมกากถั่วเอาไปทำอะไรขนมต่อ
ไปเลี้ยงสัตว์
อ๋อเออ กากถั่วเอาไปเลี้ยงสัตว์ต่อโหแข็งเลยนะ
นี่ไงให้วัวกินไง
อ๋อเออมันเป็นวงวงจรเลยดีนะ อืม
บ้านเราไอ้ที่ทำน้ำมันถั่วเหลืองไง ก็เหลือกากถั่วไปเลี้ยงสัตว์เนี่ย
อืม
น้ำมันถั่วเหลืองแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ทำวิธีนี้แล้วมีลม
เหรอ อืมนี่สมัยโบราณนะอืม
ลมอบลม
โอ้ได้ โอ้ยกี่อันกว่าจะได้ทั้งหมดเลยนะ เอาไปทำอะไรนะมันถั่วนะพ่อทำอาหารหรือทำน้ำมันเครื่อง ค่ะพ่อ
ทำอาหารเนี่ย
อืม
เพราะอะไรหรอ ช่วง
พักอ่ะ
ไม่ให้หมุนเร็วเกินเหรอ อยู่ที่แรงลมมันเดี๋ยวหมุนเร็วเกินไง
เก็บมืดแล้วไม่ทำก็เก็บ โอเคกูดไน พนักงานอ่ะกลับบ้านเลย
มาเรือไว้นะ จบละ
อืม
เรามาตอนจบยังใช้หมุนวนนะเนี่ย
อืม
Minute of work. So what we do in one year, almost nothing. But it keeps the tradition alive. Now that's it for the whole process. So we crush the peanuts first,
นี่ที่บด
then we can heat them, and then we press them.
บดถั่วละเอียด
We like you can go upstairs at the moment to walk the balcony, but please be careful upstairs, it's a little bit narrow. Uh, I will open the staircase for you, and you can use the stairs behind the press to go up and the other one to come down. When you go down the stairs, please go down backwards. Point your face at the stairs, otherwise there's a high chance you will fall down and you'll miss the bus. Stay here. I'll open the door for you so you can go in the garden, take a picture, and there's a short film in the shed behind you, and then you do the process all over again. If you have any questions, you can always ask me. Thank you for listening.
พ่อไป อยู่ไหนอะ กลิ่นถั่วหึ่ม
คนแพ้เข้ามานี่แบบ
ไป
เอ๊ะ
เขาให้ถ่ายวิดีโอป่ะเนี่ย
อ๋อเขาใส่ทรายเนาะเธอ ใช่ไหมอ๋อต้องบดหลายรอบเหรอ
อ๋อใส่ใส่ไม่ได้
ถั่วแหละแต่บดหลายรอบนะ
อืม แล้วทำไมเมื่อกี้ใส่เป็นถุง เมื่อกี้ทำไมใส่เป็น
พอบดนี่เสร็จปุ๊บบดให้มันเป็นน้ำเยิ้มๆออกมาแล้วก็ไปใส่ถุงบีบเอาน้ำอีกทีไง
อ๋อใส่น้ำด้วยเหรอ เหรอ
อ๋อเหมือนว่าเหมือนโม้แป้งบ้านเราแหละ ตอนบดต้องใส่น้ำไปไม่งั้นมันแข็งมากนะโม่จะพัง
อืม
ใส่น้ำไป อ๋อนึกว่าเห็นมีเสียงหมาบุ้ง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 อยู่เรื่อย
เราไปดูห้องนั้นด้วยไหม เหรอ อ๋อหมาเห่าไล่ใช่ไหม เข้าไม่ได้หมาเห่าไล่
นี่มันบดแล้วก็เป็นผงไง
อ๋อ เป็นผงแล้วก็ใส่ถุงบีบอีกเหรอ
อืม อืม บดหลายรอบนะ
อืมโอ้ยน้ำมันมันดำเพราะมันอยู่กับพื้นนี่เองโอ้ยอ๋อเอามาต้ม
คั่ว คั่วต้องใช้อุณหภูมิให้มันเยอะ
คนเดียวทำไหวอ่ะ
ค่อยทำนะ
อืม
นี่ก็กวาดลงมาใส่ถุงนี่อ๋อแล้วไปบดแล้วบีบเอาน้ำอีกที
อ๋อนี่เออ
ไม่เหมือนโม้แป้งโม้แป้งเลย
อืม ทีเดียวจบ
เออโม่ใส่แล้วน้ำแป้งเหมือนกันเนี่ยเออ เหมือนน้ำแป้งเวลานั้นเสร็จก็ต้องไปทับเอาน้ำออกให้สนิท
แล้วมันจะมีน้ำแบบว่างงเพราะว่าเขาคั่วแห้งแล้วอะค่ะ
เลย
งง เนาะ
เอาไปอบแล้วไง อบให้มันออกมา
เนี่ย
อ๋อ
แข็งเป๊ก มันไม่น่าจะมีน้ำไง พอมาถึงตอนนี้
มันแข็ง
Minutes of work. So what we do in one year, almost nothing. But it keeps the tradition alive. Now let's look for the whole process. So we crush the peanuts first,
นี่ที่บด
then we can heat them, and then we press them.
บดถั่วละเอียดเลย
We like you can go upstairs in a moment to walk the balcony, but please be careful upstairs, it's a little bit narrow. Uh, I will open the staircase for you, and you can use the stairs behind the press to go up and the other one to come down. When you go down the stairs, please go down backwards. Point your face at the stairs, otherwise there's a high chance you will fall down and then miss the bus. Stay here. I'll open the door for you so you can go in the garden, take a picture, and there's a short film in the shed behind you, and then you the process all over again. If you have any questions, you can always ask.
พ่อไป อยู่ไหนอะ กลิ่นถั่วหึ่ม ไป เป็นหมู่บ้านจัดสรรริมน้ำสวยนะ ย้อนแสงด้วย ให้งัวทำอะไรเหรอ ฮะ จะจับงัวไปทำอะไร มันไม่ยอมเข้า
ไม่เข้า
ดูงัวดื้อค่ะงัวดื้อ
เขาจะต้อนเข้าคอกเข้า
ชี้พยายามชี้มันก็ไม่เข้า งัวนมเยอะใหญ่
เพราะเขาจะเอาขึ้นรถนะเธอไม่ยอม
อ๋อ ไม่อยากไปไม่อยากโดน
ให้เขาเอารถมาจอด
เออคิดว่ามันไปเอามันไปฆ่าเปล่า
วัวนมนะ
เออเหรอขากระเพกพ่อดู พ่อ
ไม่รู้จักดูแมพมาก่อน ข้าว อยู่นี่ เราอยู่นู่น
โอ้แล้วอยู่ตรงไหนอะ อันนี้ปิด แล้วข้าวอยู่ไหน
Volgende halte, Zaandam, Vogelveld N S.
ดูเมืองดูเมือง โอ้ยมีพ่อเขาก็มี ไฟฟ้าแรงสูงนะ งั้นแถวนี้ก็ถูกสิ ถ้ามีกระแสไฟฟ้า อุ้ย